สวัสดีครับ ผมครูไดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นมหาเศรษฐีได้แบบง่ายๆครับ คือการที่คุณนั้นจงน้อมเอาความรักทั้งหมด 4 ระดับนี้เข้ามาอยู่ในจิตใจของคุณนั่นเองครับ ระดับที่1ครับคือการที่คุณนั้น จงรักคนที่ด้อยกว่าคุณให้ได้ครับ หรือการที่คุณนั้นจงมีเมตตากรุณากับคนที่ต่ำกว่าคุณหรือด้อยกว่าคุณนั่นเองครับ และระดับที่2ครับคือความรักที่คุณสามารถที่จะรักคนที่เท่าเทียมกับคุณได้นะครับ เราไม่ละเมิดสิทธิเขานะครับ เราเกื้อกูลกันแล้วก็ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ไม่เอารัดเอาเปรียบกันนั่นเองครับ ไม่อิจฉาริษยากันนั่นเองครับ และ ระดับที่3ครับคือการที่คุณนั้นรักคนที่สูงกว่าคุณให้ได้ หรือรวยกว่าคุณให้ได้นั่นเองครับ โดยการที่คุณนั้นไม่รู้สึกอิจฉาริษยาเขานะครับ แต่รู้สึกยินดีแทนนะครับ และ ความรักระดับสูงสุดครับ ระดับที่4ครับ คือการที่คุณนั้น รักคนที่เกลียดคุณให้ได้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรักคนที่เกลียดคุณหรือคนที่จะทำร้ายคุณให้ได้นะครับ เมื่อนั้น คุณเป็นมหาเศรษฐีแน่นอนครับ เพราะ การที่เขาเกลียดเรานั้นนะครับ มันเป็นเพราะเขานั้นมีความกลัวเป็นเครื่องกั้น หรือความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นนั่นเองครับ แต่มนุษย์ทุกคนหรือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นั้น คือจิตวิญญาณเดียวกัน คือจิตวิญญาณที่มีแต่ความรักความเมตตา และโลกเรานั้นควรจะหมุนไปตาม แรงของความรักความเมตตา หรือการให้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือเกื้อกูลกันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเป็นมหาเศรษฐีนะครับ จนฝึกรักให้ได้ทั้งหมด 4 ระดับนี้นะครับ แล้วคุณก็จะกลายเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยและมีความสุขกับชีวิตและจิตวิญญาณ มากๆครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ คุณสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้ครับ และตัวคุณเองก็มีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นครับ ขอบคุณครับ